อาตมาภาพพระมหาพราพลปุญญพโล นักเรียนเทศนาศึกษาประกาศนียบัตรรุ่นที่แปดมาจากจังหวัดเพชรบุรีวัดพระพาชัย ก็เหตุผลที่มาเรียนเทศนาที่วัดประยุรวงศาวาสเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของวัด ที่มีการสอนอย่างเป็นหลักการแล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่ครูบาอาจารย์หลายท่าน นำมาใช้และนำมาถ่ายทอดให้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการ เผยแผ่ต่อไปและในวันนี้เป็น วันที่ดีก็คือเป็นวันอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตอายุครบหกสิบเก้าปี ก็อยากจะอวยพรให้หลวงพ่อท่านพระพรหมบัณฑิตมีอายุที่ยืนยาวสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเรา พุทธศาสนิกชนโดยที่มีหลวงพี่เป็นพระสงฆ์คนหนึ่ง สืบต่อไปครับ